อันยอ
안녕
ง
ตื่นเต้น
ใส่เสื้อแดงแบบนี้ดูไม่ออกเลยว่าวันนี้จะมา react อะไร
เออ
ดูไม่ออกเลย
เขาดาวเขาดาว
เขาดาวไปพร้อมกันทุกคนอีก3 นาทีนะคะสำหรับ MV ที่น้องจะปล่อยออกมาไทยซีวงไร
อุ้ยยากจังเลย
วี
สีแดงขนาดนี้ยากจังเลยอะ
แต่หน้าปกคลิปสีน้ำเงินนะ
งงกว่า
จะแกงไหม
วันนี้เราจะแหวกวันนี้เราจะแหวกสีแดง
เดี๋ยวจะไว้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะแกจะ
คนดู stream เท่าไหร่แล้วเนี่ย
30,000 40,000จะ50,000แล้ว
ห้า 5.1แล้วค่ะ
เออห้าแล้ว
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
5.1หมื่นแล้วค่ะ
โอ
Very excited
้ โหคอมเมนต์ฉ่ำมาก
เราเปิดแจ้งเตือนอะไรเสียงชม
ฉันเปิดอยู่ ตื่นเต้นนะ แกมันเป็น feel แบบธีมแบบเชียร์ลีดเดอร์อยู่นะ feel แบบ
เออมันเป็นสีฟ้าว่ะ
งานแบบ
แล้วแดงเรา
งานมหาลัยงานแบบงานกีฬามหาลัยอะไรอย่างเงี้
เออ
มันก็ต้องเปลี่ยนฉากเปลี่ยนซีน
ย โอ
เบสบอลเบส้บอลเขาบอกว่ามันธีมรอบนี้เป็นธีมเบสบอลเพราะว่าคำว่า batter up อ่ะมันใช้ในกีฬาเบสบอล
อืม
เริ่ม
อืม
เหมือนตีลูกออกไปอย่างงี้ปะ
อืม
แบบชูตอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ไม่สวยอ่ะแค่ปกีก็สวยแล้วอ่ะ
อีก2 นาท แกทำไมน้องโตไวอ่ะ
อืม
แกน้องชิกิต้า
ชิกิต้า
น้องต้าโตไวมาก
ชิกิต้าเด่นมากเป็นสาวมาก
ชิต้าโตไวมากทุกคนเป็นสาวแล้วงง
ปกชิกิต้าคือเป็นสาวมาก
จริง
ลูกกลายเป็นเด็กน้อยไปเลยค่ะ
เออแล้วก็เป็นมักนี่ แกแล้วอาสามีส่วนร่วมในการแต่งเพลงดีแก เพลงแรก
ฮยอนซอก
อ้า อีซอกอีซอกก็แต่ง
กรีดค่ะ
พี่ชาเดียวก็แต่ง
เม้นฉ่ำเม้นฉ
น่าจะ
เหม็นช
่ำ
น่าจะเมนน่าจะท่อนแรปปะฮยอนน่าจะเป็น
าม น่าจะอุ้ย60,000แล้วแก แกเอ๋ย
ทะลุแสนแน่
โอ้ยฉันไหลไปไหม
ไหลอยู่
ๆ66,000
แม่อยากเห็นเมนตัวเองไม่ใช่หรอกโรคจิต
ไหลไหม อ้าว เธอเม้น ตัวเธอคืออันไหน นี่นี่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ขึ้นหรอ่ก
นี่เหรออ่ะไหน
ไม่ใช่
ต้องขึ้นสิ
ไม่ขึ้น
ทำไม
พยายามที่จะ <laughs> หาคอมเมนต์ตัวเองอยู่
70,000แล้ว
เป็นโรคจิตไปแล้วค่
แปดแล้วค่ะของฉันแปดแล้วค่
อีกหนึ่งนาที
ะ
ะ
อีกหนึ่งนาที
แกอย่าทำให้ฉันดูโง่นะให้ฉันได้ stream ไปพร้อมกับทุกคนแกฉันขอร้องเลย
โอ้ไม่ใช่
อยู่เข้าผิดวง
แล้ว 1 นาทีแล้วมันจะไม่เข้าดาวแบบ5
เข้าโน
4 3 2 1เลย
เขา
เข้าดาวมันจะ 10 9 8 7
ดาวตอน 10 วิ
อ๋อเหรอ10 วิเหรอ
อืม
รีหน้าเรื่อยๆได้ไหม
เอาละ
อุ้ยตื่นเต้นว่ะ
เอาละเอาละ
เอาละ
แต่เสียดายอ่ะที่น้องไม่มี showcase ไม่มีไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
ไอ้ที่แบบ
รอบสื่อ
เออรอบสื่อก็ไม่มี showcase ไม่มีนี่ภาวนาให้การเดบิวต์ครั้งเนี้ยให้มันเป็นแบบว่า
ลงเกแล้วกัน
เหมือน Treasure T5 อ่ะเป็น pre-release อ่ะแล้วก็รออายอนมาเออเป็นเดบิวต์เต็มวงเงี้ย
แล้วก็รออายอน แก จะได้แบบ7 คน ที่ใฝ่ฝัน4 ทุ่มแล้วนี่
อ้าว YG เก่งอีกแน่เลย
YG แกงหรือเปล่าเหมือน Hello หรือเปล่า
เออเหมือน Hello late รีรีรี
แก มายัง มายัง ทุกคนได้ดู4 ทุ่มหรือยังทุกคนได้ดูหรือยัง
ทุกคน 4 ทุ่มแล้วตอนนี้
แก อุ้ยมันบอกว่าอีก12 วินาทีที่แล้วคืออะไรวาจีมันลงไปแล้วเปล่า
17 วินาทีแล้วนี่ฉันจิ้มเข้าใหม่แล้วค่ะ
แก ทุกคน
ทุกคน
ฮัลโหล
YG เก่งอีกแล้วเหรอ
หรือว่าเน็ตฉันว่อน
มันบอกว่า เอ๊ะ
อุ้ยมาแล้ว
อ้า
ดีขึ้นดี มันไม่มีเขาดาวให้เลยเหรอ
นี่ไงมันมาแล้วนี่ไงนี่ไง
28 โอ้กำลังเขาดาวแล้ว
แกไม่ถึงแล้วไม่ถึง
อ่ะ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 
ไม่ถึง แก20 วิ20 วิ
19 18 7
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะอุ้ยขนลุก
อุ้ยขนลุกจริงมือเย็นไปหมดแล้ว
โอ้ย
อันนี้ปิดเสียงยัง
ปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
มาแล้วทุกคน
หกแปด
อันนี้สี่ค่ะ
7
หก
6 5 อุ้ยกูตื่นเต้นใจกูเต้นตุบตุบตุบ
17 วิ สามสองหนึ่ง
อะไรไม่รู้คิดก่อนอะไรไม่รู้คิดก่อน
คนหัวลุกอะไรไม่รู้ยังไม่เห็นที่ไหน
อุ้ย attention
หูสวย
ว้ายแกฉันชอบเขาชอบ
อุ้ย อุ้ยขนลุก
ว้ายขนลุกแล้วแคน
ไม่รู
อุ้ยขนลุก้
นี่เซนเตอร์
อ่ะ
ขนลุก
ก่อนซีเก็ต
แก จริตอ่ะ อุ้ยจริตอ่ะ
อุ้ยแค่นี้
I'm on a mission, don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decision.
สวย มา กเสียงก็ไม่น่ามี
I'm talking you, you want it too.
โอ้ โลล่า
สวย
예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster.
โอ้
นางเล็บ
Remember
อ้า
ว้า
sting like a bee.
ย แก
굶주린
มากับโซ่มากับโซ
ฟาด
네 맘 빼고 다른 것은
่
อุ๊ย
원하지 않아.
อุ๊ย
ปังปัง
ปัง
อื้อหือ
โอ้โห
เอลซ่าปะ
ซิน มึงซินดิจนกูจะร้องไห้
อุ้ย
สวยขึ้น
acting ดีมากเลยอ่ะ
แกฉันชอบเอเนจีน้องแพรว่ะ
เออ
ตัวควีนว่ะ แววแววเอา
อุ้ยชอบจริตแคนนี่มาก ชีกีตาลูก
히리 난 달려 never can stop.
ว้า ยมาแล้
Rapping 시작
วอีดอกแกมาก
비명은 함성이 될 거야
เลิศเลิศเลิศ
โหดเวอร์อะ
อุ้ยฉากนั่งในรถ
มึงดูการเทคู่
คือ จีอะรถต้องมาอะไรต้องมานะ
누가 날 막아
ว้า
โอ้ยแบ็คพิงว่ะ
เลิศ
มึงคนหัวลุก
ดำชมพูนี่จะถือแล้วนะคะ
ว้า ย
지치지 않아 계속 발음을 나를 무대 위를 태워 싹
อู้แรปรัวมาก
โอ้โห
Baby, I'm a boss baby.
และแบบสับสไตล์อ่ะ
ปรับไว้
โอ้นึกว่าน้องจะมาแรป
อุ้ย อุ้ยหน้าแต่ละคนแบบมึงตัวแม่เกินอ่ะ
ช่ำช่ำ
โลล่าสวยมาก
มึงโลล่า
โลล่าแบบ
เริ่ม
สวย
ควีน
เริ่ม
ควีนโลล่าคือควีน
อื
อืม
ม
อุ้ย
สวยอ่ะชุดสวยทุกซีนเลยอ่ะ
สวย แกชุดเข้ากันมากชุดเข้ากันมาก
อืม
มุมกล้องดีชอบ
สามคนฮิปฮอป อุ้ย อุ้ยซีนดี
อืมซีนดีซีนดีเวอร์
อืม
So listen up, everybody.
อืม YG
ท่อนท่อนนี้ชเวฮยอนซอกสุด
โซโล <laughs>
อ่ะเอาดี
เอ้ยไม่แน่นะเว้ย
เออไม่แน่นะ
ๆเนี่ย
ก่อนจะไปฮุกสุดท้าย
เนี่ย เนี่ย
โอ้ดีจริงว่ะ
โอ้เชียร์ลีดเดอร์ควีนฉัน spoil เมื่อกี้นะ
지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better.
โอ้ my god
อืม
ฮุกสุดท้าย
ว้ายแล้วมันจบ
อุ้ยสวย
ว้า
ตรงนี้
เฮ้ยน้องพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้น้องพูดอะไรอ่ะ
แก
เมื่อกี้น้องพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้แม่
เดี๋ยวดูอีกรอบไหมอะ
ดูอีกรอบดูอีกรอบ
ดูอีกรอบ
ฮุกสุดท้ายชเวฮยอนซอก
ดูอีกรอบแบบตั้งใจเมื่อกี้วีด
เออดูอีกรอบอ่ะดูอีกรอบคราวนี้คราวนี้
เมื่อกี้วีดฉ่ำ
คราวนี้ฟังเพลงนะคราวนี้ฟังเพลงเออ
คราวนี้ฟังเพลง อาจจะมีอยู่ได้นิดหน่อยทุกคนเขาเข้าใจกันนะ
ฉันเห็นเมื่อกี้แพรลีตาเอ้ยอะไรวะชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วยิ้มอ่ะสวยมากเลยอ่ะตอนเดินมา
เสียงนี้เขามาเตือนนะคือเสียง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อนเมื่อกี้น่ารักมาก
เออเออ
คือเสียงของการรีบูต
I'm on a mission, don't need permission.
อุ้ย รา มิ
No matter what, I'm gonna make my own decisions.
อุ้ยสวยมาก
อ้าวอ้าวมันอย่างเดียวเมื่อกี้
You wanted to.
เขาเล่นหูเล่นตาเขา
예 쁘 고 착한 내가 어떻게 변할지 monster.
ว้ายมอนสเตอร์
Me,
ฉันชอบการเด็ก
sting like a bee.
ฉันชอบอันนี้
การแบบอืม
ฉันชอบฟาดฟาด
อุ้ยน้องเหมือนน้องเปลี่ยนเสียงร้องด้วยอะ
네 맘 빼 고 다른 것 은 원하지 않아.
อืม
I will never do you wrong. You regret it when I'm
อุ้ยเรามีสวย
วิ
เล่นหูเล่น
gone.
มาก
ตามาก
สวยมาก
มึงเรามีสวยมาก
좀 더 강하 게
จริงเลิศ
เออซีนนี้เลิศจริง
더 빠 르게
หนาวไปถึงขั้วหัวใจ
แต่ฉันชอบน้องแพรมากเลยอ่ะ
สวย น้องแพรสวย
อ่ะเราจะเปลี่ยนเมียกันใหม่
เล่นหูเล่นตา
<laughs> หรือเราจะโดนตกกันเพิ่ม
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันตอนท้าย
ฉันก็
อุ้ยชอบท่อนเมื่อกี้ไปเดี๋ยวเรา
Better, better, better.
แล้วจะรีบยาชิกิต้า
ชีต้าดูเป็นสาวเวอร์
เออเป็นสาวจริง
จริง
เหมือน Big Girl อะ
แล้วศูนย์พันศูนย์พันพี่ศูนย์กับพี่แล้วตอนเนี้ย
ชอบ costume ลูก้ามากอะ
แบบเลือด YG ตะโกน
เลือกไว้จีตระกูล
เออ
바통 바꿔 준비 완료 후다닥 run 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 누가 날 막아 난 더 세게 밟아 너네가 좀 알아서 비켜
แรปโคตรแบบ
ชอบการ
안 해 원해 but look in the mirror
แรปของอาสะ
และมีความแบบแบ็คพิงมากกลิ่นอายแบบ
싹 다 지워버려 I'm like a boss baby I'm a boss baby
แก
다 찢어 like
เนี่ย
Remember me sting like
ซีนดีทุก
ซีดี
ซีนเลยว่ะเออ แต่ธีมไม่ซ้ำเลยนะเว้ย
จริงอุ๊ย
원하지 않아 I'll never do you wrong You're ready when I'm gone
อุ๊ยขนลุกวิ่ง
좀 더 강하게 더
โลล่าซีนควีนอะ
ซีนควีน
ซีน แบบ
ซีนแบบคิซู
ซีน visual อะ ซีนที่จีซูใช่
YG โทรหาใครทุก MV ทุกวง โทรศัพท์หนึ่งรถหนึ่ง
โอ้ยเลิศอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ ขึ้นกล้องทุกคนเลยอ่ะ
จริงไม่มีใครตากล้องเลยอ่ะ ชอบซีนจบนี้มากจอยเซสชั่นจบ
เชียร์ลีดดิ้งเนี่ย
เปิดมาดีอ่ะ
So listen up everybody 소리 높여 move on
โอ้ย move on
Monsters of the world Batter up
ไปไปค่ะไป
뛰어보자 어디든 Let me show you who we are Batter up, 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 up
โอ้มันเวอร์
โอ้
ถอยไปจีแกรมมาไหม
รอนะคาดหวัง แต่ถ้าการโชว์เล็บแบบ
เออใช่ไหม
ฝ่ายของ T-Pop Official จริง
ไม่แต่ทุกคนแรปโชว์เล็บจริงๆนะ Better up
ไหนอ่านปาก
อุ้ยเลิศน่า
เนี่ย
Baby Monster
Baby Monster เออ
แก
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 คุ
Baby Monster มาแล้วค่ะ อุ้ยขนลุกไม่
YG
ซีทำดี
หายอ่ะ
โทรศัพท์ซีนรถก็คือแบ็คพิงนั่งมา 2NE1 นั่งมาบิ๊กแบงนั่งมาโทรศัพท์หาใคร
ซีนขนเฟอ ร์ ใดๆโอ้ใช่ ใช
โทรศัพท์มีทุกวง
่
แต่พอมาดูภาพรวมแล้วคือการเดบิวต์ของ Baby Monster นี่แบบว่า ลักษณะคอนเซปต์อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเป็น Gen 4ปัจจุบันอะเหมือนแบบว่า Gen 4แต่ละวงอะ
เจนห้าแล้ว
Gen 5ใช่ไหม
เออ
Gen แบบว่า Gen 4 Gen 5มันเขาจะแบบว่ามีคอนเซปต์ของตัวเองแบบชัดเจนอะแต่อันนี้คือแบบว่าคอนเซปต์คือเรานอกจากฮิปฮอปแล้วก็คือแบบ YG ตะโกนเลยอะเออ
YG ตะโกน
ยังคงคอนเซปต์ของ YG ไว้แบบชัดเจนมาก
เฮ้ยแต่คอนเซปต์วงมันชัดก็คือ baby ที่แบบว่าอายุเท่านี้แต่ว่าสามารถเป็น monster ได้
เออใช่ใช่อันนี้
อันนี้คือคอนเซปต์วงที่แบบว่า
อาจจะเป็นคอนเซปต์ monster
อืม
แข็งแกร่ง
เออ
เออแบบว่า มาเพื่อฟาดมึงกูชอบ
แต่เหมือนอีค่ายมันก็พยายามที่จะแบบด้วยภาพลักษณ์ของค่ายอะ
พาริต้าเกิน อืมอืม
เออ
หลังมันพยายามมาตั้งแต่ Reboot แล้วก็ beat ที่มัน
อ่า
spoil มาตลอดตั้งแต่ Reboot คือเสียง
เสียงเสียงไซเรน
เออเสียง
ไซเรน
เออวอวอวอ
เออมาตั้งแต่ Move พอ T5 เสร็จแล้วก็กลับมาที่ไอ้ Reboot Again ใช่ไหม Reboot Again มา Reboot เออเสร็จแล้วพอมาเนี้ยก็คือติดมาด้วยแล้วความ YG มันจะใส่ beat ของเพลงเพลงรุ่นพี่หรือเพลงของค่ายไว้ตลอด
ใช่ใช่แล้ว
หรือไม่ก็ rap line อ่ะที่แบบจะใส่กลิ่นอายความเป็นแบบว่า rap line แบบรุ่นพี่เก่าๆไว้
แล้วสังเกตได้ว่าเพลง ท่อนฮุกอ่ะ ไม่มีท่อนที่แบบว่าให้จำ
อืม ใช่
เออท่อนฮุกมันจะแค่แบบ BATTER UP แล้วก็ blah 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 แค่เนี้ยเออมันจะอารมณ์แบบว่าเหมือน
อืม
Treasure ที่เดบิวต์ก็เพลง Boy I just wanna be your boy แค่เนี้ย
อืม
แล้วที่เหลือก็เป็น beat ของมัน
เออมันจะเป็น beat ฮะท่อนฮุกจะเป็น beat หมดเลยจะไม่มีแบบว่าท่อนแสดงว่าคิดว่า Treasure ก็น่าจะมีเยอะเทฮยอนซอกน่าจะมีส่วนร่วมในการ
อืม
produce เพลงนี้เยอะ
ฮุกสุดท้ายก็คือชเวฮยอนซอกตะโกน
เออ แกเขาใครคิดเห็นเหมือนกันว่าฮุกสุดท้ายคือพี่ซอก
อืม
ฮุกสุดท้ายคืออันเนี้ยภาพที่รันหัวฉันอะที่น้องเต้นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม
มาก
ไอ้ดาดาริล็อกเวอร์อะ
ฉันนึกถึงอันนี้เว้ยฉันนึกถึง I love you
เออเหมือน I love you ใช่
เออ
อืม I love you ด้วยแล้วก็ไอ้ล็อกเวอร์ที่เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เต้นอะเต้นวนอะ
รู้สึกว่าเป็นแบบออกแนวนั้น มีความแบบว่า เออมีความเป็นแบบว่าเบรกแดน YG อ่ะ
อ่ะ
เออ
ทีละคน
ทีละคน
คนแรก
คนแรกเปิดมาอุ๊ย
ลามิ
อุ๊ยจริง
ลามิเป็นไง
แกฉันน่ะชอบเสียงน้องรามีตั้งแต่ยังไม่ดีก็คือตอนที่มันปล่อย ความสามารถน้องออกมาแล้วก็ที่เราเห็นเห็นกันอะ
อืม
คือฉันอะตอนแรกไม่ได้ปักน้องแต่แบบ เหมือนมาตกหลุมรักเสียงน้องเพราะว่าเสียงมัน taste มากเสียงมันแบบว่าเท่เกินอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอ
อืม อืม
ในรูปแบบที่แบบน้องเดย์แล้วอะไรเงี้ยกับเสียงน้องยังคงเป็นเสียงเนี้ยฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
แกมันแบบ มันเท่เกิน
ตรงนั้น เราต้องเปิด
นี่รู้สึกว่านี่รู้สึกว่าตอนที่ยังเป็นรายการ
ประกอบ
Survival ของ BABYMONSTER อะลามิดูโต
ดูโตอยู่แล้ว
ลามิดูโตแต่พอมาดูใน MV อ่ะดูกลมกลมใช่ดูกลืนใช่ดูกลืนไปกับ
ดูกลืน ดูกลืน เพราะว่าตอนที่แข่งฉันก็รู้สึกว่าน้องชิกิต้าก็ยังดูเด็ก
ทุกคน ใช่แต่ตอนนี้คือภาพรวมวงกับรามิตอนแรกคือมันเลนส์มันต่างกันมากเลยนะเออใช่ชิกิต้าดูเด็กรามิดูโตอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบตอนเนี้ยคือ
มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วอ่ะ อืม
MV เขาทำให้แบบว่า BABYMONSTER คือแบบกลืนไปพร้อมกันกลืนไปหมดได้
แกสวยมากจึ้งมากเปิดมาน้องรามีนะคะ
สวยมาก ลอยกระทงพรุ่งนี้นี่ไหม
สำหรับฉันน้องรามิก็คือโตขึ้นแล้วฉันรู้สึกว่าจากรายการอะด้วยความที่เราไปดูมาตั้งแต่น้องแข่งอะรู้สึก
ไปนี่ไหม
อืม
ว่าน้องมีความมั่นใจมากขึ้น
อืมใช่ใช่
อืม
มากๆกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็เล่นหูเล่นตามากขึ้น
ใช่ใช่ อืม
มากขึ้นจริงๆมากขึ้นจริง
อันนี้ยอมรับว่าน้องพัฒนาการดีมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ๆกับคนที่สองเปิดมา
น้องแพร
คนอีกคนที่จึ้งก็คือน้องแพรอันนี้
แกอันนี้ฉันแบบว่าเกินความคาด คาดหมายฉันไปไกลมากน้องแพรเหมือนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์จากแบบที่เรา
จากสาวเจ้าหญิงอ่ะ
โดนอีหยัง spoil ว่าแบบเห็นภาพน้องแพรเป็นเจ้าหญิง
เห็นภาพ
เอ
ดิสนี
visual เจ้าหญิง
ย์
อเป็นสาวเจ้าหญิงอันนี้ก็คือ
ดิสนีย์
อันนี้ก็คือฟาด
แซ่บ
เออใช่เปลี่ยนลุคเลยนะ
เป็นแบบว่าเซ็กซี่
แกฉันแบบไม่รู้แหละแต่ฉันเห็นวิญญาณป้าบอมในตัว
เซ็กซี่แบบ แก
มันเป็นความเซ็กซี่ที่มีความน่ารักเพราะว่ายิ้มน้องน่า
น้อง
อืมอืมอืมน้องยิ้มน่ารัก
รัก น้องยิ้มน่ารักแบบว่าตอนไอ้ที่เปิดตัวออกมาเดินออกมายิ้มอ่ะดูตกเลยอ่ะ
แต่เวลา แต่เวลาน้องจิกกล้องอ่ะทุกคนตายพูดเลยจังหวะจิกกล้องก็
จังหวะนี้นะ
เออ
จังหวะนี้นะ
คือ
จังหวะนี้นะแก ลูกสาวปักบอม
อ่าใช่
อ่ะลูกสาวปักบอม
มาแล้วหนึ่ง
แล้วเหมือนท่อน pre ก่อน pre-hook แรกอ่ะเหมือนน้องจะเปลี่ยนเสียงร้องด้วยอะ
ใช่เหมือนปกติเสียงน้องจะใสๆ
รู้สึกเออ เสียงใสแล้วก็สูงสูงอันนี้สูงเออ
จะใสๆสวยๆแต่ว่าอันนี้เสียงน้องมีความต่ำแล้วก็เท่ขึ้น
กว้าง อืม
แบบ โอ้
ฉันให้คนนี้ค่ะ
อันนี้คือ
ฉันให้หัวใจไปเลยเพราะฉันชอบสไตล์การแรปของน้องมาก
แรปใช่
ตั้งแต่แข่งใช่ไหมน้องเป็นแบบแรปสับ
ฉันรักเลย แรปสับๆแล้วความเสียงน้องอะน้องจะแรปแล้วเป็นแบบเอกลักษณ์ของเสียงเหมือนเสียงโยชิอะ
ๆจริง
ฉันชอบ
ฉันรู้สึกว่าเวลาอาสาแรปอะ
นึกถึงสไตล์
นึกถึงนึกถึงพี่โยชิ
นึกถึง พี่เสือก็คือฉันชอบเลย
เหมือนเลยชอบเลย
ก็คือรักเลย อ่ะขอพูดนะ เออ
อะไร
ระหว่าง
เป็นไรเป็นไร
ระหว่างที่รออาฮยอนฮึบ อ่ะปักใจ ปักใจ
เออ
เจะน้องอาสา
รอน้องอาสา
แต่พอเปิดตัวอาสาลุคเนี้ยรู้สึกว่าสวยโดดมาก
แกตั้งแต่ปล่อยรูปนี้ออกมา
เออ แบบว่า
ซึ่ง
แตกแตนมา
น้องผอมลงด้วยแหละแก้มแก้มหาย
ก แกน้องสวยขึ้นแบบปกติสวยอยู่แล้วเข้าใจปะ
เออแต่
แล้วพอแบบด้วยลุคนี้ของ
อืม
YG อ่ะน้องแบบสวยเป็นแบบอื้อหือสาว modern แบบ
ยอมรับสไตลิสต์ของ YG ของ Baby
อืม
อืม
Monster เลยอะแบบสวยสวยจริงเออ
costume makeup
จริง
สวยจริง
คือดี
อ่ะ
อืม
YG หมอคลินิกไหนแนะนำกันได้ปะ
โลราปะ
น้องโรร่า
โอ้โหแกฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ถ้า เราทุก
แก
ทั้งหมดแบบ
เออ
เอาดีๆ
โอ้โหพร้อมกันอะ
ซีนควีนซีนดอกไม้อ่ะ
เหมือนภาพล่าสุดที่ฉันเห็นคือน้องอยู่ในชุดนักเรียนนั่ง
เออ
เออแล้วก็ตบตบหน้าทาครีมอย่าง
รถเมล์มาเพื่อแข่ง
เออ
เงี้ยแปะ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 
แกแล้วตอนนี้ก็คือ
ควีน
ควีน
ลูกสาวฉันเติบโตเป็นควีนจ้า ซึ่งมาก
แกแล้วชุด costume scene แต่ละ scene ของโรล่าก็คือนางพญา
ซีนใหญ่ซีนใหญ่ด้วยเออ
queen
แล้ว
scene queen ท่อนบิดแบบ
อืมแล้วอีก
ให้ feel พี่จีซูชัดเจนเลยอ่ะ
น้อง ใช่ฉันรู้สึกแบบจีซูมากแบบว่า
เออจีซูมาก
visual อะ
เออ feel สวย
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกว้าวกับน้องก็คือด้วยความที่เสียงน้องอ่ะมันไม่ได้ YG จ๋าเว้ย
เออ
แล้วพอมันขึ้นมาแล้วน้องร้องอ่ะมันทำให้สไตล์เพลงดูแบบว่า
อืม อ๋
ซอฟลง
ดู soft ลงดูแปลกใหม่
อ ใช่
อืม
ดูเป็น YG
ที่ทันสมัย
ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าเสียงน้องนี่พูด
อืม
เลยว่า
มีเสน่ห์ขึ้น
เพราะว่าเสียงน้องไม่ใช่เสียงที่แบบ YG 100อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันกลมกล่อมมาก
อืม
เลิศ
สวย
สวย
ยอมรับเลยว่าสวยสวย
สวย
แกสวย
มาก
ดิ
จึ้งอันนี้สวยจึ้ง
ซีนดอกไม้อะสวยมาก
เปิดมาซีนแรกที่เราหูพร้อมกัน
เออลูกะ
แก
อ่ะ
เกินไป
เหลือใครเหลือแค่ลูกะใช่ไหม
ลูกะ ลูกะกับชิกิตะ
ลูกากาชิคิต้าเดี๋ยวลูกาก่อน
ใครก่อน ลูกะก่อนแล้วไปปิดที่ลูกสาว
ลูกะ
แก
โอ้ YG ตะโกน
วาจิตะโกน
เออ
มองจากดาวอังคารทุกคนยังรู้ว่านี่ศิลปิน
เออ
เหมือน
ที่ไหน
เออ
แม่มาแจ้งคลอดที่ YG เอาดีๆแจ้งคลอดที่ YG หรือเปล่า
แกสไตล์แล้วสไตล์การแต่งตัวใดๆคือแบบ
เออ เออ
YG มาก
แกหรือ
แล้วเสียงลูกะคือเสียงอะไร เสียง YG
อืม
แล้วถ้าอยากได้ลูกแบบเนี้ยต้องฝากครรภ์ที่ YG ไหม อ่ะ
ไม่คือแบบว่าด้วย acting ของน้องลักษณะท่าทางการแสดงออกอะก็คือแบบ inner YG อะเออ
inner อะ
YG
inner แรปแรปไลน์ YG
เลือดมันเข้มเลือดมันเข้ม
เออ เออเรื่องมันเข้มจัดเออ
อันนี้แบบ
คนสุดท้ายอ่ะน้องเล็ก
สุดๆ
น้องเล็ก
สวยมา
แก
ก
โตทันพี่แล้วลูก
แก แม่พริกขี้หนู เอาดีๆ
แกมันแซ่บพริก10 เม็ด
พริกทั้งส่วนจ้ะ
อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชิคิต้าจะตกคนได้ก็คือเป็นหนึ่งเป็น
Center
center สองคือความเล่นหูเล่นตาของน้อง
โอ้
จริง
อันนี้แพรวพราวสุด อันนี้แพรวพราวเหลือเกินทุกคน
แล้วก็ ซีนใหญ่เหมือนกันซีนใหญ่ทุกซีน
ซีนใหญ่ ซีนดีทุกซีนซีนแบบเป็นที่จดจำ
เออ เออ
และใดๆก็คือโตไวมากฉันมีความกังวลตอนที่ยังเป็นรายการอยู่ใช่ไหม
เท่านั้น อืมอืม
อืม
คือน้องอะยังเป็นตัวจิ๋วอยู่ไง
อืม
แต่พอมาปุ๊บอะแล้วโตไวอะโตทันพี่แล้วตอนเนี้ย
อืม
อืม
แล้วมันดูแบบดูไปพร้อมกันอะเหมือนตอนแรกแบบจะมีรามิอะโดดกว่าเพื่อนใช่ไหม
อืม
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 แต่พอมุมกล้องด้วยต่างๆที่ YG มันจัดอะแล้วน้องก็โตทันอะแล้วน้องก็โตทันอะ
เออมุมกล้องภาพดีจริงเนาะ
น้องสูงขึ้นจริงๆฉันว่าน้องสูงขึ้นด้วย
แล้วทุกอย่างมันดู smooth อะมันเออมันดูแบบ
รู้สึกว่าเขาจัด
smooth เออจัด
เขาเรียกว่าอะไรเออจะ
position
position สวย เขาให้ชิกิต้ามาอยู่ตรงกลางอ่ะคือ
choreograph สวย
อืม
แบบโอเคมากเพราะว่าน้องตัวเล็กไง
อืม
แต่ตอนนี้คือดูเหมือนจะสูงเท่าพี่ไปแล้วอ่ะ
สูงเท่าพี่เราทราบแก
สวยมาก
ที่มาของสีแดงในวันนี้
ไม่โดนเกงตอนแรกนึกว่าจะมาสีน้ำเงินแล้วทุกคนเพราะหน้าปก
อ่า อ่า
สีน้ำเงิน อ่า
ทุกคนถ้านะไปกดไปดู
จริงดีจริง
ช่วยการปั่นวิวให้กับน้องๆ แล้วก็รออายอนกลับมานะคะทุกคน
ฉันจะรอ
ด้วยใจจดจ่อ
ยังรู้สึกว่าเพลงต้องฟังหลายๆรอบถึงจะติดหู แต่เออแต่รู้สึกว่าท่อนอะไอ้
อืม
better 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 up อะ
อืม
ท่อนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะติดหูท่อนนี้เพราะว่าเห็นใน TikTok อะที่คนมีการแบบเต้น
มีการ
cover คิดท่าเต้นกันรอแล้วท่อน
อืม
ใช่
เนี้ยเออ
ใช่ แต่ตอนนี้ถ้าเต้นออกมาแล้วนะคะทุกคนสามารถที่จะไปเต้นกันได้แล้ว
เออ
ไปแกะท่าแล้วก็เต้นได้เลยนะคะ
ซึ่งไม่ใช่เรา
ซึ่งไม่ใช่เรา
ซึ่งไม่ใช่พวกเรา
เดี๋ยวเราจะไปตามกดไลค์นะคะทุกคน
พวกเราจะรักษาคอบ่าไหล่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปราบนะคะ
อันยอง
อันยอ
การซีนเพื่อน
ง